กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับใน Manager Mode นะครับผม จากที่ได้ไปอ่านคอมเมนต์มานะครับ มีเพื่อนๆแนะนำตัวนี้มานะครับ มีไคโลมูดิก ปีกซ้ายทีมชาติยูเครนของเชลซีนะครับผม แต่จริงๆคิดว่างบประมาณเราไม่น่าจะพอนะครับ <laughs> ไม่รู้ราคาประมาณเท่าไหร่ แต่ตอนนี้ได้ส่งสเกลไปดูแล้วนะครับ เดี๋ยวรอเวลาอีก แปด วันนะครับ น่าจะได้เห็นราคากัน แล้วก็มีเพื่อนๆแนะนำให้ไปดูเป็นตัว free agent นะครับ เพราะว่าสโมสรเราตังค์ค่อนข้างน้อยนะครับ เดี๋ยว มีตัวหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างน่าสนใจ เป็นตัวนี้นะครับ เซซ่าฮูเอต้านะครับ น่าจะทีมชาติเม็กซิโกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ธงชาตินี้ เล่นได้ทั้งปีกซ้ายแล้วปีกขวาที่เป็นแบบ อาร์ ดับเบิลยู นะครับ อายุ ยี่สิบสาม ปีเท่านั้นครับ ตัวนี้น่าสนใจ ไว้เดี๋ยวค่อยลองมายื่นก็ได้ตัวนี้เป็นตัว free agent แล้วก็มีเป็นสเกลนะครับ ที่ไปดูมาตัวหนึ่ง ตัวนี้ครับ อัลวาโร ดิเจโร นะครับ เล่นได้ปีกซ้ายปีกขวา แล้วก็เป็นกองกลางตัวรุกครับ ตัวนี้ค่อนข้างตอบโจทย์เลยครับ แต่ว่าเห็นค่าฉีกสัญญาแล้ว ก็คิดว่าไม่น่ารอดครับ ยี่สิบหกล้านปอนด์ ไม่รู้ว่าตอนยื่นซื้อจริงๆจะประมาณไหนครับ เดี๋ยวเราลอง ลองเสี่ยงดูครับ ลองยื่น ลองให้สเกลไปดูก่อน <laughs> เพราะว่าถ้า ถ้าฉีกสัญญาขนาดนี้ไม่น่ามีงบซื้อพอนะครับ ฟาบิโอซินวาจริงๆตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับ ดูจาก stat แล้ว แต่ว่าศูนย์หน้าตอนนี้เราไม่ต้องการแล้วครับ ได้เรียมดีแลบมาแล้ว อีกสี่วันเราจะมีแมตช์ pre-season นะครับ เจอกับเซลตาบิโก้นะครับผม จะได้ลองนักเตะที่มีอยู่แล้วนะครับ ว่าจะเล่นได้หรือเปล่า เดี๋ยวเรากดข้ามวันไปเลยนะครับผม แล้วก็มีข้อเสนอยื่นมานะครับ จะซื้อเจมส์จัสตินครับ เราไม่น่าจะขายครับตัวนี้ เพราะว่าแบ็คขวาเราเหลือแค่สองตัวตอนนี้ โอราไอนาแล้วก็เจมส์จัสติน โอ้โห ยื่นมาราคาค่อนข้างสูงเลยนะครับ แปดล้านห้าแสนปอนด์นะครับ แต่คิดว่าไม่ขายดีกว่า <laughs> reject ไปเลยครับ เดี๋ยวเราไม่มีตัวสำรองเล่น <laughs> จริงๆตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับ โนโน่ตาวาเลส อดีตแบ็กซ้ายของอาร์เซนอลนะครับ เล่นได้ทั้งแบ็กซ้ายแล้วก็ปีกซ้ายนะครับ ลองยื่นไปดีไหม <laughs> ก็มีเอเมอร์สันโรโยนะครับ ลองครับ ลอง เราลองให้หมดตอนนี้ แต่จริงๆตังค์ไม่ ไม่ค่อยมีแล้วตอนนี้ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวข้ามวันไปอีก แล้วเราถึงแมตช์ที่เราจะต้องเจอกับเซลตาบีโก้แล้วนะครับผม มีให้ training ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นเลยดีกว่า แผนที่ใช้ก็ประมาณนี้นะครับ โกเป็นเฮอร์เมนเซนนะครับ แบ็คขวาโอล่าไอน่านะครับ แบ็คซ้ายคริสเตนเซนนะครับ คู่เซนเตอร์เป็นคีวีออกับวอลฟาร์ปีกขวาเป็นฟาตาวูทางซ้ายเป็นวามีดีดีนะครับ คู่กลางเป็นฟิลิปบิลลิงแล้วก็เอ็นดีดีนะครับ กองกลางตัวรุกบัวดานอตเต้นะครับ แล้วก็ศูนย์หน้าเป็นกัปตันทีมครับ เจมี่วาร์ดี้ครับผม เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่า เป็นการทดลองทีมนะครับผมว่า
Ushering in a new era
ทีมนี้จะเล่นไหวหรือเปล่า
fresh ideas. We're about to find out. Stay with us on E A T V.
มาแล้วครับแพทริกวีเอล่า คุมทีมลงสนามนัดแรกนะครับ
Hello, a warm welcome, and this is the scene here at the Signal Iduna Park.
เป็นแมตช์ pre-season ที่จะพบกับเซลตาบีโก้ครับผม
Gray in the commentary position, and I'm joined for expert analysis by my partner Stuart Robson. And we have pre-season group stage action from the you. It's Leicester City facing Celta Vigo.
Thanks, Derek. Now it's time to talk about the
เขี่ยเริ่มเล่นแล้วครับ เซลตาบีโก้ได้เขี่ยเริ่มก่อน
Will there be any change of formations? These games are great to see how these teams are evolving.
แล้วดักได้กลางสนามโบนาโนเต้
On the line.
ไปที่ฟิลิปบิลลิง
That was a poor
วินเฟดอินดีดี้ลากมาตรงกลางครับตรงนี้ ยังหาช่องจ่ายไม่ได้ คืนมาที่เคสเตนเซน ฟิลิปบิลลิงครับ เอ็นดีดีลูกนี้จ่ายไม่น่าล้ำหน้าลูกนี้ ว่านี้ยิงเรียบร้อยเลยครับ โอกาสแรก ของเจมี่วาร์ดี้นะครับ อือหือแล้ว อือหือขอดูเวลาหรือเปล่า ถ้าดีใจท่านี้ โอ้โห แล้วคนดูเต็มสนามเลยครับ นี่ขนาดนัดอุ่นเครื่อง เหมือนวาร์ดี้วิ่งแบบย้อนกลับมาจากลายล้ำหน้าครับ แล้วก็ซัดลูกนี้ โอ้โห อย่างคมอะ อายุเยอะแล้วแต่ยังคมอยู่นะตอนนี้ เจมี่วาร์ดี้ นำหนึ่งศูนย์แล้วนะครับผม สำหรับเลสเตอร์ซิตี้
Here, one nil the score.
ผ่านมาเพียงแค่เจ็ดนาทีเท่านั้น อีโก้อัสปาวครับส่วนหน้าตัวนี้ แล้วโอ้โหวอลฟาสเข้าพวดลูกนี้โดนยิงเรียบร้อยครับ โอ้โห อย่างไวแล้วเพิ่งเรียกชื่อเมื่อกี้เอง อีโก้อัสปาว ตีเสมอครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง
It's an error from the goalkeeper.
โอ้โห แล้ววอลฟาร์
The danger from behind.
จะไหวหรือเปล่าครับวันนี้ จริงๆบังคับไม่ดีเองครับ ไปโทษนักเตะ <laughs> แล้วผ่านมาน่าจะประมาณสิบนาทีครับ สองประตูเกิดขึ้นแล้ว อย่างว่องไว ฟิลิป บิลลิง วอลฟาร์ คริสเตนเซนลองส่องไกลแล้วตรงนี้ โอ้โห ติด คริสเตนเซนน่าจะเล่นเป็น invert fullback นะครับ จริงๆยังไม่ค่อยได้ปรับอะไรเท่าไหร่ครับ เกี่ยวกับแผน ปล่อยไปตามค่าเริ่มต้น จ่ายตรงนี้เหมือนจะล้ำหน้าครับ เอ้าไม่ล้ำ อื้อหือ นึกว่าไม่ล้ำครับ วาร์ดี้กำลังจะส่องอีก อีโก้สปอต โอ้ เหมือนจะดักได้แต่ว่าโดนแย่งกลับครับตรงนี้ โดนเจาะทางแบ็กซ้ายครับตอนนี้ อือหือ เดี๋ยวยังแย่งสวยครับตรงนี้ จะโต้กลับแล้วครับ ฟิลิป บิลลิง ไปที่โบนาโนตี้ วาร์ดี้ล้ำหน้าครับส่งไม่ได้ตรงนี้ อือหือ แล้ว โดนสวนกลับมาแล้ว อีโก้อัสปาววันนี้เด่นเลยครับ แล้วยิงไกลลูกนี้ โอ้โห เข้ามือคริสเตนเซนครับผม เอ้ย เข้ามือเฮอร์มันเซนนะ คริสเตนเซนมันแบ็กซ้าย เอ็นดีดี วันนี้เกมค่อนข้างครึ่งทางแดนกลางนะครับ เอ็นดีดี กับฟิลิป บิลลิงนี่ได้ ได้บอลค่อนข้างเยอะนะครับ มาที่ฟาตาวู อื้อหือ โดนแย่งง่ายๆเลยตรงนี้ แล้วเซลตาบิโก้จะสวนมาอีกแล้ว ต้องไม่เข้าพวดนะครับ ลูกที่เสียประตูลูกนั้นเหมือน รู้สึกว่าเข้าแย่งบอลพวดไปหน่อย ตรงนี้ไม่ล้ำครับ ลูกกำดักล้ำหน้า อื้อหือ แล้ว วอลฟาร์แก้ตัวตรงนี้ แล้ว อื้อหือ ยังเคลียร์ไม่ขาด โอล่าไอนะ แล้ว โอ้โห ยังจ่ายบอลกันหน้าประตูเท่านี้ สวนกลับแล้วครับ ไปแล้ว โบนาโนเต้ อื้อหือ พลิกกลับไม่ได้ ตัวรุกค่อนข้างน้อยครับ ตัดกลางมาห้าคน ฟิลิป บิลลิง เอ็นดีดี เด่นจริงๆครับวันนี้คู่กลาง แล้ววาร์ดี้ลูกนี้พลิก อื้อหือ เกือบได้ครับ แต่ว่าได้ฟาวล์ครับลูกนี้ ระยะค่อนข้างไกลครับ น่าจะเล่นสั้นไปก่อนดีกว่า วอลฟาร์ด โบนานอตเต้ วาร์ดี้กระชาก อื้อหือ ไม่มีช่องแล้วนี้ ฟิลิป บิลลิงถนัดซ้ายต้องพลิกเข้าซ้ายยิง อื้อหือ ติด แล้วน่าจะจบหมดเวลาครึ่งแรกครับผม ลดมาแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ครึ่งหลังนะครับผม ยังใช้ชุดเดิมครับยังไม่มีการเปลี่ยนตัว
And an intriguing second half.
แล้วคู่นี้ยิงกันเร็วนะครับ ยิงนาทีที่หกกับสิบเอ็ดแล้ว นอกจากนั้นก็ยังไม่ยิงกันอีกเลย <laughs> อ้าวดักบอลได้ลูกนี้สวยครับ เอ็นดีดี วาดี้ส่งมาแล้ว วอลฟาสขึ้นมาซะสูงเลยลูกนี้ มาที่ฟิลิปบิลลิง คริสเตนเซน วอลฟาสส่ง อื้อหือว่าวอลฟาสวันนี้ขึ้นเกมสูงมาก น่าจะถูกตั้งมาให้แบบดันสูงวอลฟาส แล้วเปิดลูกนี้เนี่ยเข้าทางเอ็นดีดีง่ายๆวอลฟาส คีวีออเอ็นดีดี ฟิลิปบิลลิง มาวีดีดี สายไม่ดีครับลูกนี้ รู้สึกว่าวันนี้ปีกทั้งสองข้างยังไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่ครับ เกมจะเน้นไปที่ตรงกลางแล้วลูกนี้เสียฟาวล์ครับ หน้ากรอบเขตโทษ แต่ระยะถือว่ายังไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่ตรงนี้ แล้วเลือกเปิดเข้ามือเฮอร์แมนเซน ไปที่ยาคุบคีวีออ ฟิลิปบิลลิง มาที่คริสเตนเซนนะ กลางมา เอ็น ดี ดี เปลี่ยนมาทางซ้ายมา วี ดี ดี ชื่อคล้ายๆ เอ็น ดี ดี มา วี ดี ดี แล้วส่งลูกนี้ แล้วกลางหลุดหรือเปล่า อื้อหือ ทำชิ่งกันยังไม่ได้ลูกนี้ แล้วทางซ้าย โอ้โห โอโลโอล่าไอน่า จะ อื้อหือ ดักไม่ทันครับตรงนี้ แล้วยังยึกยึกยักยักอยู่ยังไม่ยิงครับ ยิงไกลลูก โอ้โห เออมันเส้นเซฟอย่างสวยครับผม เซลตาบิโก้มีการเปลี่ยนตัวแล้วนะครับ เลเตอร์ยังไม่เปลี่ยนครับ ยังใช้ชุดเดิมอยู่ แล้วลูกนี้ ยิงติดวอลฟ้า ยิงอีกทีออกไปแล้วครับ แต่นาทีที่ แปดสิบเจ็ด แล้วนะครับ ไม่รู้จะจบที่สกอร์นี้หรือเปล่า ยังไม่มีประตูเพิ่มจากครึ่งแรกครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่งอยู่ วี ดี ดี ไปที่ฟิลิปบิลลิง คีวิออส่งลูกนี้สวยครับ แล้วอ่ะไปแล้ว ฟิลิปบิลลิงยิง โอ้โห ไม่ผ่านแล้วซ้ำอีกที อื้อหือ ล้ำหน้าครับ แล้วจบที่ช็อตนี้เลยนะครับ โอ้โห น่าเสียดายครับ จริงๆ น่าจะได้ลูกเป็น สองหนึ่ง ครับลูกนี้ ฟิลิปบิลลิงคมไม่พอครับ แต่ประเดิมไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ สำหรับพาทริกเวล่า แล้วตัวที่ยื่นไปใหม่ตัวนี้ สาม ตัวนะครับผม มูดิก ดีจาโร่ แล้วก็ตาวาเลสกำอยู่กำลังอยู่ในกระบวนการนะครับ ยัง ไม่ขึ้นราคามาให้เห็นนะครับผม งั้นเดี๋ยวเราไป ข้ามวันกันเลยดีกว่า ยังไม่มีอะไรคืบหน้านะครับ แล้วเรามาเจอกันที่ฮอฟเฟนไฮม์นะครับผม เรามีคนยื่น เอลคานูสมานะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเก็บไว้ครับ ไม่น่าปล่อย โอ้โห ยื่นมา สิบเอ็ด ล้านเลยนะครับ เห็นราคาแล้วก็ อยากปล่อยเหมือนกันครับ แต่ว่าขอเก็บไว้ก่อนครับตัวนี้ น่าจะไว้เล่นได้อยู่นะครับ เล่นได้ทั้ง ซี เอ็ม แล้วก็ ซี เอ็ม แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่แมตช์ถัดไปนะครับผม หลังจากที่ แมตช์แรกประเดิมไม่ค่อยดีครับ เสมอไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งกับเซลตาบิโก้นะครับ เดี๋ยวเราใช้แผนเดิมแล้วก็นักเตะชุดเดิมนะครับผม
Mental fortitude and technical excellence. Both qualities will be pivotal as this important occasion unfolds. We cannot wait to find out who will prevail. Excitement in the air.
แมตช์นี้ต้องเก็บชัยชนะให้ได้เลยนะครับ ไม่งั้นเวียร่าน่าจะเสียความมั่นใจพอสมควร <laughs>
Against Leicester City.
แล้วเขี่ยบอลเริ่มโดยเลสเตอร์ซิตี้ครับ วันนี้มาในชุดเยือนนะครับ ชุดสีขาวผม ไม่ค่อยคุ้นตาเท่าไหร่ชุดนี้
And it could be here.
ไปที่ฟิลิปบิลลิง คริสเตนเซน
So we get back underway.
มาวีดีดี แล้วลูกนี้หลุด อื้อหือใส่ แต่ช้าไปนิดนึงครับ แล้วเจมี่วาร์ดี้ได้ยิงลูกนี้ยังติดอยู่ครับ แล้ว อื้อหือ โอกาสแรกมาไวนะครับ แต่คราวนี้ไม่ได้ครับ ไม่เหมือนแมตช์ที่แล้ว
Defensively, he did his job.
โบนาโนเต้ ไปที่ฟิลิปบิลลิง คริสเตนเซน เติม เติมเกมรุกค่อนข้างมันเลยครับคนนี้ คริสเตนเซน แล้วกระชากกระชากสุด แล้วยิงมุมแคบเองนะลูกนี้ โอ้โห ฟาตาวู มาวีดีดีได้ส่องนอกกรอบเขตโทษลูกนี้ โอ้โห ยังติดผู้รักษาประตูนะครับ แล้วลูกนี้ฮอฟเฟนไฮม์ขึ้นมาทางขวา เอาแล้วลูกนี้จะโดนเลยหรือเปล่า ยิง โอ้โห เข้าหน้าต่างครับลูกนี้ มาวีดีดี วาร์ดี้ไปแล้วลูกนี้ อื้อหือ แต่ว่า ไม่เหมือนตอนวัยรุ่นครับลูกนี้ ถ้าเป็นตอนวัยรุ่นอาจจะควบ ควบทันนะ นี่อายุเยอะแล้ว วอลฟาร์ดักลูกนี้สวยครับ แล้วเอ้า ผมชอบไปเล่นหน้าโกพลาดง่ายๆ วอลฟาร์ อื้อหือ แล้ววอลฟาร์เตะมั่วไปเลย ไอ้ลูกนี้ มาวีดีดี ไปที่คริสเตนเซนครับ แบ็กซ้ายจอมบุกวะ บุกมันอย่างนี้ครับคนนี้ แล้ว อื้อหือ ส่งไม่ดีครับ อื้อหือไม่ผ่าน เอ้าแล้วโหม่งลูกนี้พลาดเองโดนชิปนิ่มๆเลยนะโอ้โห เรานำหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับทั้งที่ทั้งทั้งที่โอกาสจริงๆเลสเตอร์ก็มีนะครับ ต้องดูเขาว่าเป็นใคร เป็นคีวีออหรือเปล่าครับหม่งมาให้เขาง่ายๆตรงนี้ แล้วโดนชิปลูกนี้ครับมันเส้นช่วยไม่ไหวนะสุดสวยนะลูกนี้ ออฟเฟนฮัมนำไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ฟิลิปบิลลิงตัวสูงครับลูกนี้ <laughs> กินยากครับลูกลูกกลางอากาศ แล้วส่งลูกนี้วาร์ดี้หลอกหนึ่งทีแล้วโอ้โหกระชากอย่างงามลูกนี้เจมี่วาร์ดี้ปั่นเรียบร้อยครับ ลูกที่สองใน pre-season ของเจมี่วาร์ดี้อื้อหือแล้วถ้าดีใจนี่กวนโอจริงๆ <laughs> สองนัดสองประตูเจมี่วาร์ดี้ครึ่งหลบลูกนี้สวยนะครับเราปั่นไว้ที่เสาไกลครับ ไล่ตีเสมอมาแล้วครับหนึ่งประตูต่อหนึ่ง เอาแล้ววาร์ดี้ตักอื้อหือลูกนี้ไม่ผ่าน คีวีออนดักตรงนี้ต้องไม่พลาดนะครับคีวีออ หมดเวลาครึ่งแรกครับเสมอกันไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ เอาบ๊อบบี้เดโคโดวารีดครับ ลงทางขวานะครับผม แล้วก็เอลคานอสลงแทนโบนานอตเต้นะครับ เอาเป็นเลียมดีแลบนะครับลงแทนเจมี่วาร์ดี้ครับผม ต้องพักมากครับอายุเยอะแล้วเล่นเต็มเกมสองแมตช์ไม่ไหวนะ เปลี่ยนทั้งหมดสามตัวนะครับตอนนี้ กลางลุกแบ็คปีกขวาแล้วก็ศูนย์หน้า เอาฟาสดักมาครับพวกนี้เอาวีดีดีบิลลิง เอลคานอสครับตัวนี้ก็มีตัวยื่นมาครับแต่ว่าไม่ขายเอาอื้อหือตรงนี้จะโชว์สเต็ปแต่ว่าติด แอบ หลุดหรือเปล่าตรงนี้ไม่ผ่านนะครับผม โอ้โหฟิลิปบิลลิงเข้าพวดตรงนี้ แล้วส่งลูกนี้อย่างงามอื้อหือนักคริสเตนเซนแก้ตัวได้ เกือบโดนจ่อๆเท่านี้มาวีดีดี แล้วไม่มีช่องจ่ายเท่านี้ มาที่วินเฟรดเอ็นดีดีบ๊อบบี้เดโคโดวารี ทางขวาโล่งครับตอนนี้โอราไอนา รู้สึกว่าแบ็กซ้ายจะเด่นกว่าทางขวานะครับผม สำหรับคริสเตนเซนโอไลน่าซื้อมาแพงครับ แต่ว่าเหมือนยัง โชว์ฟอร์มได้ไม่ดีเท่าไหร่นะ สองนัดที่ ลงเล่นยังดูเงียบๆอยู่ เลียมดีแลบให้ไปฟิลิปบิลลิงจ่ายลูกนี้เลียมดีแลบยิงเรียบร้อยครับสองประตูต่อหนึ่งไม่น่าล้ำหน้านะครับลูกนี้ โอ้โห ต่อบอลกันสองคนอย่างสวยนะครับฟิลิปบิลลิงกับเลียมดีแลบ เริ่มคลายพิษสงนะครับฟิลิปบิลลิง ยิงลูกนี้อย่างคมเข้าหน้าต่างเลยครับ เลียมดีแลบให้บิลลิงบิลลิงให้ดีแลบแล้วโอ้โห จริงๆก้ำกึ่งล้ำหน้าครับแต่ว่า สุดสวยครับลูกนี้ เป็นการประสานงานระหว่างนักเตะใหม่นะครับฟิลิปบิลลิงกับเลียมดีแลบ แล้วแย่งสวยตรงนี้ เอ็น ดี ดี เปลี่ยนมาเด็กคอร์ดวาลี โอล่าไอน่าโดนเสียบหัวทิ่มไปแล้วครับโอ้โห แต่ต้องไม่เข้าพวดนะครับ ต้องคอยดักบอลแล้ว หลุดมาทางนี้แล้ว โล่งๆโดนเรียบร้อยครับ โอ้โห กองหลังก็ยังพลาดอยู่นะครับ สองประตูต่อสอง โดยคามาริดนะครับผม คริสเตนเซนโยนมาที่เด็ดโคเดวาลี นี่แหละ แล้วส่งลูกนี้หลุดกันตัดล้ำหน้าหรือเปล่า แล้วจ่ายลูกนี้สุดสวยยิงสามประตูต่อสองวินเฟดอินดีดี โอ้โห แล้วสวมปลอกปลอกแขนกัปตันทีมแทนเจมี่วาร์ดี้ด้วยนะครับ ลูกนี้ก็ต่อบอลกันสวยนะครับผม บ๊อบเบ้ดาคาเดวาลีครับ จ่ายให้แบบเอ็นดีดียิงไม่ต้องจับนะลูกนี้โอ้โห จริงๆเด่นมาสองนัดนะครับ เอ็น ดี ดี กับบิลลิ่ง คู่กลางถือว่าแข็งโป๊กอยู่ครับคู่กลางคู่นี้ แต่ว่าถ้าจะให้ดีอาจจะต้องลงไปช่วยเกมรับมากกว่านี้นะ รู้สึกว่าเวลาหลุดแล้วเซนเตอร์หลุดยับเลยครับ เอลคานอส เลียมดีแลบ เอลคานอสหลุดไปแล้วลูกนี้แล้วยิงระยะจุดโทษ ยิงเบาไปหน่อยลูกนี้เอลคานอส จริงๆต้องใส่สกอร์ลูกที่สี่ครับลูกนี้ เอลคานอส ปั่นยังไม่ได้ลูกนี้โอ้โห รู้สึกว่าลงมามีชีวิตชีวากว่าบัวนานาเต้นะ แต่ว่ารู้สึกว่าการตัดสินใจจังหวะสุดท้ายยังไม่ดีครับตรงนี้ ฟิลิปบิลลิงได้ยิงขวาลูกนี้ไม่ถนัดเท่าไหร่ แล้วอื้อหือครองบอลช้าไปหน่อยวันนี้ แล้วเข้าสู่นาทีสุดท้ายครับทดเวลาบาดเจ็บสองนาที เราไปเล่นหน้าโกลลูกนี้อื้อหือเกือบโดนเลสเตอร์ตัดได้ บ๊อบบี้เดคอร์วารีเป็นอีกตัวที่ลงมาแล้วเด่นมากครับลูกนี้คึงหลอก แล้วส่งรีแลบอื้อหือไม่เข้าตรงนี้ จบเกมนะครับเลสเตอร์ชนะเฉือนชนะไปที่สามประตูต่อสองครับผม เกือบแย่นะแบบนี้ บ๊อบบี้เดคอร์วารีลงมาค่อนข้างเด่นเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูข่าวกันบ้างนะครับ มีนี่ครับโอลิวัตกินย้ายไปโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับผม แล้วก็มีฮาโต้นะครับไปยูเว่ ใครก็ไม่รู้ฮาโต้ นี่ครับฟิลิปเบลลิงน่าจะได้ Man of the Match หรือเปล่า แล้วก็มีคีแลนเชนนี่นะครับไปคริสตัลพาเลซโอ้โหลุงนี้เรา ยื่นไปดีกว่า คีแลนเชนนี่น่าสนใจครับแต่ว่าไปแล้ว เดี๋ยวเราไปดู สรุปนักเตะที่เล่นวันนี้นะครับว่าใครฟอร์มเป็นยังไงบ้างนะครับ เริ่มที่เฮอร์มันเซนนะครับก็ถือว่าฟอร์มโดยรวมก็เซฟลูกยากๆได้บ่อยนะครับผม แต่ลูกที่เสียประตูรู้สึกว่า มันก็น่าเสียจริงๆครับต้องโทษกองหลังมากกว่าคริสเตนเซนนี่เป็นแบ็กซ้ายจอมบุกที่ค่อนข้างโหดพอสมควรเลยนะครับผม ส่วนเซนเตอร์ฮาฟนี่มีพลาดทั้งคู่นะครับคนละนัด วอลฟานี่พลาดนัดแรกครับส่วนคีวีออนี่พลาดแบบ ไม่น่าให้อภัยนะครับมงให้เขายิงเฉยเลย <laughs> ส่วนโอราไอน่านี่ให้แบบกลางๆนะครับรู้สึกว่ายังไม่ได้เด่นอะไรแล้วก็ ยังไม่ได้มีข้อผิดพลาดอะไรนะครับ แต่คิดว่ายังไม่คุ้มค่าตัวเท่าไหร่นะครับที่เสียไป ปีกซ้ายกับปีกขวานี่ให้มาวีดีดี้เด่นกว่าฟาตาวูนะครับหรือว่าเกมมันค่อนข้างขึ้นทางซ้ายมากกว่าไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าคิดเตนเส้นบุกมันมาก <laughs> เอ็นดีดีกับฟิลิปบิลลิงนี่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เป็นคู่กลางที่แบบแน่นปักเลยนะครับ ส่วนโบนันนอตเต้ให้กลางๆนะครับไม่เด่นอะไรแล้วก็ไม่ได้แย่ เจมี่วาร์ดี้ยิงสองนัดครับตัวนี้ยังเป็นศูนย์หน้าตัวหลักของเราอยู่นะครับผม ส่วนกองหลัง ตัวสำรองที่เราใช้นะครับ เดคคอร์โดวารีดนี่เด่นมากๆนะครับแล้วเอลคานอยก็เด่นแต่ว่าการตัดสินใจสุดท้ายไม่ค่อยดีนะ รวมไปถึงเรียมดีแลบนะครับ ตัวนี้เป็นคน ยิงประตูนัดที่สองนะครับถือว่าใช้ได้นะครับ ตัวสำรองที่เราใช้สามคนนี้ฟอร์มดีหมดเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราไปดู ตัวที่เราให้สเกลไปดูนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง มิคไคโรมูดิก ราคาอยู่ที่ สิบสี่ ล้านนะครับผม แล้วก็ดีจาโร่ สิบสอง ล้านนะครับ ราคาไม่ต่างเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าที่ต่างคือค่าเหนื่อยนะครับ ครึ่งต่อครึ่งนะครับ จริงๆเกินครึ่งด้วยนะครับ สองหมื่นสามพัน กับ หกหมื่นเก้าพัน โอ้โห ไม่น่าจะไหวนะครับ มูดิก แพงพอสมควร แล้วมีนูโน่ตาวาเลสนะครับ ตัวนี้ จริงๆน่าสนใจนะครับ แต่ว่าถ้าจะเอาดึงเป็นปีกเลยรู้สึกว่าค่า shooting จะน้อยไปหน่อยนะแล้วก็ยังมีตัว free agent อีกหนึ่งตัวนะที่เราสนใจ ตอนนี้ยังตัดสินใจไม่ได้นะว่าจะเอาตัวไหนดี <laughs> มีสามตัวนั้นนะครับ แล้วก็รวมไปถึงตัวนี้นะครับ ตัว free agent จำชื่อไม่ได้นะครับ นี่ครับ เซซ่าฮูเอต้านะครับผม จริงๆอาจจะซื้อตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วก็จะเพิ่มหนึ่งตัว แต่จริงๆ ฟอร์มโดยรวมของมาวีดีดีใน pre-season ทำให้รู้สึกลังเลว่าจะซื้อดีไหม ทางขวาก็มี เดคอโดวารีที่เด่นขึ้นมานะครับผม แต่กองหลังอาจจะต้องเสริมจริงๆนะครับ เบลล่าคอแชป วันนี้เรายังไม่ได้ยื่น เดี๋ยวเราไปยื่นเบลล่าคอแชปกันกันเลยดีกว่านะ เพราะว่ากองหลังดูทรงแล้วน่าจะต้องเพิ่มนะครับราคาอยู่ที่สามล้านหกนะครับ นี่เป็นไปได้เดี๋ยวเราลองไปยื่นเบลล่าคอแชปกันนะครับเรายื่นไปที่สามล้านหกแสนสามหมื่นแล้วกันนะครับ จากที่สเกลได้บอกมา ราคาประมาณนี้นะครับ ต้องมาดูว่าเขาจะว่ายังไง แล้วได้เลยนะครับผม โอ้โห สามล้านหกแสนสามหมื่นนะครับ เบลล่าคอแชป แต่ว่าจะซ้ำรอยกับซอตแคนเวลหรือเปล่า เดี๋ยวเราต้องไปเจรจาค่าเหนื่อยกันก่อนนะครับผมเบลล่าคอแชปให้เป็นตรงอายุน้อยนะครับ เอาเป็น rotation ก่อน ไม่รู้ได้หรือเปล่า แล้วน่าจะโอเคนะครับสำหรับเอเจนต์สัญญา ห้า ปีนะครับ ลุยเลย ห้า ปี แล้วก็ไม่ใส่ release clause เหมือนเดิมนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันที่ค่าเหนื่อยนะครับ เราลองยื่นไปที่เข็ดจากครั้งที่แล้วนะครับสำหรับตัดแคนเวล เดี๋ยวเราจะเพิ่มมาให้สักเป็นสามหมื่น สามหมื่นสามแล้วกันนะครับผม เพิ่มมาจากเดิมที่ สี่พัน นะครับแล้วเรียบร้อยเลยนะครับสำหรับเบลล่าคอชแชปจบที่สัญญา ห้า ปีนะครับ ค่าเหนื่อย สามหมื่นสามพัน เราได้กองหลังเข้ามาเสริมทัพอีกหนึ่งตัวนะครับ หลังจากที่เล่น pre-season สองแมตช์แล้วรู้สึกว่าต้องเสริมครับตำแหน่งนี้ <laughs> เบลล่าคอชแชปจับมือกับเวล่าครับ ทุกคนก็มาจับหมดเลย <laughs> แล้วเสียเงินไปทั้งหมด สามล้านหกแสนสามหมื่น นะครับ เรตติ้งอยู่ที่ B เท่านั้นนะครับ จริงๆน่าจะได้ถูกกว่านี้ Best Possible อยู่ที่ สาม ล้านนะครับผม ถือว่าใช้ได้ครับตัวนี้ ส่วนปีกเป็นตำแหน่งที่ลังเลอยู่นะครับ เรายังไม่ยื่นแล้วกันนะครับ เดี๋ยวขอไปตัดสินใจอีกทีนึง เดี๋ยวคลิปนี้ก็ลากันไปเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีปีใหม่นะครับ สวัสดีครับ